เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ในยามค่ำคืน ทำให้ใบไม้ไหวเอ็น เสียงกิ่งไม้กระทบกันดังกรอบกราบไปทั่วบริเวณ บ้านไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าหรือจิ้งหรีดร้อง ราวกับทุกสรรพสิ่งหยุดนิ่งเมื่อความมืดโรยตัวลง ยายคำนั่งอยู่หน้าหิ้งพระในห้องนอนของตัวเอง แสงเทียนที่ริบหรี่ ทำให้เงาของเธอทอดยาวบนผนังไม้เก่า ร่างของหญิงชราสั่นเทาเล็กน้อย ขณะพนมมือไหว้พระ เธออายุเกือบเก้าสิบแล้ว และเป็นคนสุดท้ายของรุ่นที่ยังมีชีวิตอยู่ คืนนี้มีบางอย่างผิดปกตินับตั้งแต่หัวค่ำ ยายคำรู้สึกเหมือนมีสายตาบางคู่ จ้องมองเธอจากมุมมืดของบ้าน รู้สึกถึงลมเย็นเยือกที่พัดผ่านมา ทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดสนิท พยายามข่มตาหลับ แต่กลับได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นใต้ถุนบ้าน เสียงเหมือนคนสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากพื้นไม้เบื้องล่าง นานๆครั้งเสียงนั้นจะแปรเปลี่ยน เป็นเสียงลากบางอย่างไปตามพื้นดิน ยายคำเริ่มตัวแข็งทื่อ เธอรู้ดีว่าใต้ถุนบ้านนี้